ไอ้เช่นตะลุนให้
ลืมอัดเสียง เออ
บ๊ายบายคุณ
เอาเบิ่งโทรศัพท์
แกซื้อมือถือใหม่จะคือ
เออเหนื่อยมัน
จะซื้อทั้งก่อน
คุณ
ฉันบอกว่าเออจิ้มแมว
เอาไหม โอ้ เอาไหม
หนูเห็นพี่แอบมองจอฟอนมาตั้งนานแล้วพี่แอบชอบเพื่อนหนูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลืมอัด บ้าแกก็พูดเกินไปกระมัง มาชงมาชอบอะไร พี่ไม่ได้ชอบ บ้าแกก็พูดเกินไปกระมัง มาชงมาชอบอะไร ไม่ได้ชอบ
ไม่เห็นเป็นไรเลยสมัยนี้ผู้หญิงก็จีบ
แมว
น้องน้องชื่ออะไรเหรอ
ฟอนฟอนครับ
อ๋อแล้วเอาไหมวะ น้องน้องชื่ออะไรเหรอ
จอนฟอนครับ
อ๋อพี่ชื่อกระปูนนะ เออแล้วนี่ดูอะไรอยู่เหรอ
กำลังดูหนังสั้นครับ ใช่ครับ
บอกว่ามันเร็วหดเอาไหม ลงกันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคือเดินทางนั้นเลยแหมว่าต้องย่างกลับมา
แบบตรงไปเลยอะ
เออตรงไปแล้วก็ไปนั่งบึ้บ
อะไรอ่ะ
มันค้างวะ
จดแล้ว
มันดังบ่
ดังเยอะ
เวลาว่างจอนฟอนชอบทำอะไรอะ เวลาว่างจอนฟอนชอบทำอะไรเหรอ อ๋อ รู้ไหมเวลาที่แกยิ้มอ่ะ แกโคตรน่ารักเลยนะเว้ย
เหรอเอาก็บ่อย่างแบบจับมือกันมานี่ห้องกับมันอยู่นี่
มามา
นี่พงอาทิตย์อยู่นี่
เออ ฟังอาเสียงอะ ฟังค่ะ คัดค่ะ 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 มายางมา คัด เออ แล้วนี่พี่ขอเบอร์แกได้ปะ
ได้ครับ พี่จะไปทำอะไรล่ะ
เอามันบ่แม่น คัด แบบ คัด ได้ปะวะ
เบิ่งดิ
ลืมอัดเสียง บอกว่าเออมันก็เสียงมันคือเก่าคือ
เอาไหม
Action
ยืนนิ่งให้ยัง
Action แล้วตี
ไอ้เช่นตะลุนให้
โอ้สิหูตี เดี๋ยวมันสิเฮ็ดแบบใดคิดบ่ออกว่ะ
ไปยังไปยังมาตามภาษาเจ้าแล้ว ซ้ำ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้มีการบ้านไหม
อย่างเขาเจ้าเนี่ย
มีวิชาคอมพิวเตอร์
โอ้ยด่ากัน
เจ้าหัวขวัญ
นี่อะครับเนี่ย มันฉากง่ายๆนะเนี่ย
เรื่อยเรื่อยเลย
เอายังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม action
กระบูนที่เราสองคน กระบูน
action
กระบูนที่เราต้อง ปิดบังเรื่องสองคนที่เราคบกันไปอีกนานไหมอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมจะ
นี่อย่างเนี้ย
ไม่เอาไหม
กระบูน
มันไกลกันพอแล้ว
กระบูนที่เรา
เปลี่ยนเตรียมเยอะยันหลังโค้ง
มีช่ำเสียงกำลังงามช่วงนี้เสียงกำลังงามด้วยนี่
ได้ action
เอาเด้อ หนึ่ง สอง action
ทำไมอ่ะการที่เราสองคนคบกันมันดูไม่ดีในสายตาคนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยจอนฟอน พาท่านประธานมาเดทแล้วอะ
เอาไหม
เฮ้ยจอนฟอนพาท่านมาเดทพาท่านประธานมา จอนฟอนแกเป็นอะไรของแก
เปล่าไม่ได้เป็นไร
เออไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ลืมบอกมันไทยไหม
ไปเหนียวเป็นรถพ่อเด็ก
เออไทยละ เอาเดี๋ยวคนหนึ่งอยู่เลยอ่ะ
เกยมันนี้
เอาร้อย
เอาไม่สิ
เอาแม่เอาแม่
เกย
บอเมนมันแก้วไหม
ฮะ
มันแก้วแบบไปแอบถ่าย
คือเดี๋ยวละกดขาดกดอะไรไหน
แบบใดวะ
เยี่ยม
ยังพี่ยังไม่ดูเรื่องอะไรนะเพื่ออะไรกับนายต้น เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวพี่จะดูหรอก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ action
เอามันแก่นักไปด้วยอีกแล้ว
แกใช่ไหมที่เป็นคนลวงโลก เดี๋ยวลองก่อนมันได้ปะนี่มาเบิ่ง แกใช่ไหมที่เป็นคนลวงโลก ได้ปะวะ
ก็เป็นยินไม่เกี่ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่กองถ่ายละครนะคะ โอ้กองถ่ายหนังสั้น หวานใจประธานนักเรียนค่ะ นี่ก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เจียมแมวมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อีเมเชีย
<laughs>